เจ้าตัวอ้วน ชิวาวาตัวน้อย อ้วนตุ๊ตะ แถมมี ยี่สิบ นิ้ว มารายงานตัวแล้วครับ ตอนนี้ตัวอ้วนกำลังเริ่มหัดเดินแล้วค่ะ แต่ช่วงแรกๆนะคะ แทนที่จะไปด้านหน้าก็จะไปด้านหลังอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะค่อยๆกระดึบกระดึบอย่างนี้ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะลูกสุนัขจะเริ่มหัดเดินนะคะ ประมาณอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ วันค่ะ แต่ตอนนี้ตัวอ้วน ยี่สิบแปด วันแล้วค่ะ สงสัยเพราะว่าเขาอ้วนค่ะ ก็เลยเดินค่อนข้างช้านิดนึงค่ะ แต่ถึงเดินช้ายังไงนะคะ พี่เขาก็รักของเขามากๆค่ะคุณแม่ alert มาก โอ๊ย แม่โดนหนูครับ อาหารหลักของลูกสุนัขในวัยนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นนมแม่อยู่นะคะ ถ้าน้องเริ่มมีฟันแล้ว ก็ค่อยขยับสเต็ปนะคะ เป็นอาหารอ่อนๆสำหรับลูกสุนัขค่ะตอนนี้ตัวอ้วนกำลังเริ่มหัดเดินค่ะ ยังไงก็ขอกำลังใจให้ตัวอ้วนด้วยนะคะ